ยอดวิถีแห่งปีศาจ แปล ลู่เซิ่งพนักงานรัฐวิสาหกิจพบว่าตัวเองมาอยู่ในโลกที่ไม่คุ้นเคย กลายเป็นคุณชายร่ำรวยมีเงินทองแต่ละวันมีกับข้าวสามมื้อมีสาวใช้อุ่นเตียง เดิมทีเขาคิดจะใช้ชีวิตสบายๆแบบนี้ไปจนตาย จนกระทั่งว่าที่น้องเขยของเขาตายอย่างลึกลับหลังจากตรวจสอบคดีประหลาดทั้งยังถูกฆ่าล้างตระกูล ลู่เซิ่งถึงได้รู้ว่าโลกนี้ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่ตนเคยคิดไว้เต็มไปด้วยภูตผีปีศาจที่น่ากลัวและเต็มไปด้วยอันตราย ทั้งยังพบโดยบังเอิญว่าตัวเองมีความสามารถพิเศษ มีเครื่องมือปรับเปลี่ยนซึ่งเป็นโปรแกรมที่ตนเคยเขียนไว้เพื่อใช้โกงเกมในโลกก่อนชื่อว่าดีปบลู ดีปลูสามารถปรับเปลี่ยนวรยุทธ์ทั้งหมดที่ครอบครองอยู่ได้สามารถผสมวิชาเพิ่มระดับวิชา แต่จะทำได้ก็ต่อเมื่อดูดปราณหยินจากภูตผีปีศาจ ในเมื่อเขามีเครื่องมือสุดโกงติดตัวจึงตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมอยู่เฉยๆ เขาเริ่มหาพลังให้ตัวเองผ่านดีปบลูสั่งสมกำลังเพื่อปกป้องชีวิตตนเองและครอบครัว